พ่อพ่อ
ยายา
มาทางไหน
ไอสัตว์อยู่เด้อหรอวะ
เรื่องกับกูนะของข้าวพันน้ำมาอยู่
เออ
เอาละเอาละ เดี๋ยว
เปิดเปิดให้เบิ้งได้ละ
เดี๋ยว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 
น้ำนกเอาเอาหน้าเผามา
เอาอยู่วะโอเค
อยู่แล้ว
มาลงตัวเลยนะ
ใส่เกิด
เอาอย่าขึ้นมา
แม่
จับของก่อน
คุณคุณคุณน้ำเผา
นี่นี่นี่
ข้าวก่อน
ว่าเอาเลยนะ
สี่
เนียนขึ้นมาก่อนเลยเนี่ย
สี่หกแปด เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปที่เมืองเอา เนียนอยู่
โอ้ยทำคนนอนแล้ว ยิ้มพร้อม
อ่าไอ้ที่เด้อเดี๋ยวฟังก่อนเขาทางเดียวทางนี้เว้นไว้ย่างอ้อมยังที่เนียนขึ้นก่อน เพราะว่าทางนี้เว้นไว้อ้อมออกอ้อมออกอ้อมออกผู้ใดล่างแล้วลงเลยครับ
ไปไปไป
เอาอีกว่าน่ะ
ไปเลยนะ
เรียบร้อยครับ เอาละมาทางที่นกเอามายืนที่เนียนเขาทั้งพุ่น เนียนแล้วก่อนเนียนแล้วก่อน
เนียนเขาไปซื้อ
มา
เป็นยิ้มเลย
ทางที่ทางที่ออกออกเลยครับถ้าพุ่นเว้นไว้ ย่างลวงเลย สินเสมอกัน อะไรมาใส่เงินไปใส่ลงไป
แต่ละพัน
ก็
บอก ต้องเอาเลย ดังเอาองค์ละสองเลย
คนละน้อยละน้อยก็ต้องใส่หลายเพราะว่าลูกหลานทั้งหลายมันอยากหมด ละนิดละน้อยละนิดละน้อยละนิดละน้อยไป เป็นที่ที่
เบิ่งสองกล่องเด้อเบิ่งสองกล่อง อันนั้นก็ต้องให้
เป็นอย่างว่าสิไปย่างไปหาอีบุญบุญ
เบ้าเดินเอากระพูน้ำมาให้หน่อย ได้ล้างแล้วก็ลงเลยเพราะว่าลูกหลานทำลายไม่หมดเลย
มีน้ำบ่
อ่ะไม่บอกรัดคิวเราว่าเป็นยัง
ต่อเดี๋ยว
ระวังเด้อ
จะไปเบิ่งโดมที่ไหน
เบิ่งโดนเบิ่งโดนทำใจมาได้เบิ่งปั๊บปั๊บลงเลย
ไปหน้า เอ้ยไปคุณเมืองสวรรค์เมือง สบาย อย่าลืมไปบอกเลขคอยเด้อ ไปแห่งนี้หลาย เอ้ยเป็นสุขปกติเด้อหลานขอรางวัลที่หนึ่งได้ไงซื้อเลขแล้ว ขอรับรางวัลที่หนึ่งเด้อ
ยังไงไปร้านนี้ ยังไงผู้ใดเนาะไปไม้ก็มองเดียว ยังไงผู้ใดดี
อยู่เมืองป่าเมืองสวรรค์
ประตูไทยหลังบีนะจ๊ะ ประตูไทยหลังบี ลูกหลานหลายต่อคิวกันไปที่มาบ้าน ข้าวสุดท้ายต่อไปจะเห็นกันในลูก
นั่งอยู่หน้าบ้านก็มอง มาบอกเลขร้านเลยเด้อ
ฟังเสียงไอ้หูเลยว่าผู้ใด
ยังไงหรอเต้
เออ
มหาสีคนแรก
เลขร้านเลยเด้อผมขึ้น
เอาเลยพันสีเอาสีไปจะไหนความเปลี่ยนคนไปซื้อหรอ เดี๋ยวไปลงหลอกเขาอยู่
ยังหรอก
รูปรอดรูปรอด
โอ้ยบอกมาทีนี้ ดีเด้อ งามหมดละ
เอากินหอดมาเลย
ถึงบ่เอาเสีย
เออหอดอยู่
ยิงเอายิงเอา
อืม เลย
เดี๋ยวจะเอาขึ้นมาอะไรหรอกกะทิ สวดเป็นเส้นกันนั่นละ วันมักไง ยิงหน่อยเขามาหลายศพ
จะถูกไปมันหน่อย
อีพ่อก็ไปด้วยกันนั่นแหละ
นี่เด้อเลขนี่เวลานั้นจังสิบ่ได้ไปถามดูสี่หกแปด
เนี่ยวันนี้เป็นแปดว่ะ
เอ้ยแสดงว่าสี่หกหก
โอ้โหเบิ่งเอาเบิ่งเอาเบิ่งเอา
สี่หกแปด
เอาสี่หกเก้าเลยนี่
ซื้อแต่แค่หนึ่งฮอดศูนย์พุ่นละอันเลขข้างหลังนั่นถ้าเบิ่งบ่เป็น ถ่ายรูปไว้ถ้าไปเบิ่งนั่นในโทรศัพท์สี่หกแปด
เดี๋ยวแต่ผู้ใดโชคไปโชคไปเห็นมันเหรอ
ตาดีได้ตาร้ายเสีย ว่าโอ้พยาบาลให้เลขบ่ถือทุกคน เบิ่งในโทรศัพท์นี่ชัดไปยังสี่หกแปด
เอาใส่ใส่
บ่ไทยบ่ไทยของห้องบ่ไทย
ซื้อสองโซนละ
โอ้ยเงินเต็มถุงเลยว่ะ
อ่ะอย่าย่างหกล้าน ลงได้แล้วเด้อ
ลงแล้ว
เรื่องครั้งสุดท้ายลงเลย จะได้กลับได้
แล้วนำความมาหลงเลยวะ
ยังบ้านเลยเบิด
นั่นนั่น เฮ้ย ในคุกในคุก
นี่ไป ไป
ช่างยกมุดนี่
สมมติธรรมะเป็น
โอ้ทำมาเป็น
อันนี้ก็ที่หกแปดที่กัน ตัวนี้อาจจะเป็นสองตัวนี้อาจจะเป็นหกอีกอีกอย่างหนึ่งก็ได้สองนี่หางสองนี่หก
ไอ้เอา
อาจจะเป็นสองศูนย์ก็ได้โอ้ออกหลายอย่าง
ลองหกก็ครับ
เอาเอาลงไปลงทลาเลยอันนี้ให้ไปลงทลาเลยเอาไปลงทลาเลยลงทลาเลยเอาลงทลาเลยจะติดไปเทียกันเอาเอาลงไปลงไปลงไปไปลงไป เอา
ให้ลองเลยกัน
เดี๋ยวป้าป้าจะเอา
มันนั่งอยู่แล้วทางกัน
เดี๋ยวเดี๋ยว ดอกไม้ดอกไม้ อยู่ในทุ่งฟรี ลุก เออดูมี
อันนี้ให้ไปเป็นที่ระลึกนะ เอา เอาเอาไปแบ่งกัน นั่นละไปปาดแบ่งกันผู้ใดเสียวเนี่ย
เอาแล้ว
อ่า
แบ่งผู้ใดผู้ใดหรือผู้ใดแบ่งผู้ใด
เอาแบ่งเด้อเอาแบ่งเอาเด้อ ผู้ใดที่เอาผมเอาตันไก่มาตัดเอา
ผมมีดีหมอ
ฮะ ตันไก่มาดิ
จักลองจักอีแหวน ทำกันอยู่
ตัดเลย
ขอเอาขอเอาเด้อขอเอาเด้อขอเอาเด้อ แกกรอบ
เอาไปไว้ให้เตียงน้ำเอาไปไว้ให้ทุกคนทุกคนทุกคนแบ่งกันผู้ละสองสิ่งสามสิ่งยังดี แบ่งกันผู้ละสิ่งสองสิ่ง เอาเนาะ
ต้องเบาก็ได้ต้องเบาต้องเบาต้องเบา ต้องเบาห้องต้องเบา
อ่ะไปแบ่งกันคนละสิ่งสองสิ่ง ไม่มีปัญหา เอาเรื่องเสีย
ไปส่งแล้ว นี่นี่ แล้วแล้วกินดอก ได้ได้แล้ว
อ่ะอันนี้ไปแบ่งกันเอาเด้อนี่เด้อ
ขาด เราตีนนะกินคนห้า
ท่ายางไม่เฮ็ดท่าแจง
แน่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่
บอกเป็นตัวติดเลย
ท่าเด็กสาว คุณได้มีเมียอยู่ไหนไปท่าเรื่อง
ท่าไปที่เมียอะไรของแถวทีม เขาไม่ใช่อะไรมาเลย เอาไปอย่างทำมาเดี๋ยวโอ้โห
โอเคเอาเราไปจันลงเฮา
เอาที่เอง ที่เอง
เออเกียว
ดอกไม่
ไปยืนทางคุณจ้าไปยืนทางคุณจ้าเขียนครับไปยืนทางคุณ
อยู่กับหัวซื่อไป แม่นอยู่พ่อร้องงานซื่อไปดี
มาแล้ว ไปแล้วไปแล้วนี่ ปากลงไหนมันลงจังหวะเลยเนาะ
โอ้ตด
ไทยคุณแม่คุณใต้
มือกล่อง
อุตส่าห์ว่ากำลังพอดี จะไป
โอ้ใส่เรื่องวิดีโอเรื่องสั่งกันอยู่
เอาทุกอย่างเลย
กินไหมหรือยัง
ต้องเลยรูปแบบต้องสิงพร้อม สิง ไฟไฟ
นี่ที่ใส่หรอ
คนบ่มีไฟ
ซอยกันบัดนี้เป็นครั้งสุดท้ายยู่ซอยกันเอา
เอา
เตรียมเตาเด้อเอาไป เดี๋ยวอยู่อีกนะได้ถึงเอาอยู่อีก เออฮอดแล้วก่อนเอาขึ้นครับ
ให้หน้าตาตาลูกหลานเฮ็ดเพื่อเรา เราต้องเป็นห่วงนะ
โอ้ได้พัก
เลยลูกไปกันเลย มา จุดทูบไปเอาคุยมาจุดทูบ
นี่
เดี๋ยวแม่นน่ะมันน้ำมันมาก
เราฟ้ามันจะมาแล้วลง
โอ้แตกข้างล่างเฉย
แตกเลยครับ
ยัง ฮะ เอาตัวเทียนยังอีก เอาล่ำ เอาคลิปเดียวสำนีแล้วเนาะพี่น้องเนาะ